หลายท่านคงรู้จักมะเร็งเต้านมกันดีอยู่แล้ว แต่การเกิดมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างพร้อมๆกัน หรือเกิดทีละข้างห่างกัน 10 ปี โอกาสมีมากน้อยแค่ไหน มาฟังกันดูครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับ คนดังกับโรคในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคุณหญิงจุฬาลักษณ์นะครับ ที่หลายท่านพอจะทราบแล้วว่า ท่านเพิ่งเสียไปจากการเป็นมะเร็งเต้านมนะ แต่การเป็นมะเร็งเต้านมของคุณหญิงเนี่ย มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ เขาไปสัมภาษณ์คุณแม่ของคุณหญิง คุณแม่ของคุณหญิงก็เล่าเรื่องราวของคุณหญิงว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านม มาก่อนหน้านี้แล้ว10 ปี รักษาหายเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆมาเป็นอีกข้างหนึ่ง ซึ่งเพิ่งตรวจพบไม่นาน แล้วก็ยังรักษาได้ไม่เท่าไหร่เลยก็เสียชีวิตแล้ว ซึ่งหลายท่านที่เคยเจอคุณหญิงก็บอกว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วยังดูแข็งแรงดีอยู่เลยอ่ะ คราวนี้มาดูบทสัมภาษณ์ก็คือ คุณแม่เนี่ยบอกว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นมะเร็งมานานแล้ว เป็นด้านซ้าย เป็นมา10 ปีตัดเต้านมไปแล้วรักษาแล้วนะหายแล้ว อยู่ดีๆมาตรวจพบว่าเป็นอีกข้างหนึ่งก็คือทางด้านขวา เลยรักษาไม่ทันแล้ว คุณแม่บอกว่าเนี่ยคุณหญิงเนี่ย คล้ายๆว่าเพิ่งตรวจพบเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษา แต่มันไม่ทันและมันลามไปแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนพอเป็นอีกด้านหนึ่งแล้วไม่ทันสังเกต มารู้อีกทีหนึ่งก็คือกระจายไปทั่วร่างแล้วนะ แล้วพอจะรักษาให้เคโมไปประมาณ4 ครั้ง ก็ น่าจะเป็นผลแทรกซ้อนของไตนะ ก็คือ ให้เคโมไปแล้วไตไม่ดีก็เลยหยุดการให้เคโม แล้วไตก็มีภาวะไตวายทำให้เสียชีวิตนะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่คุณแม่เล่าให้สัมภาษณ์นะ ตรงนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับนะ มีอะไรที่น่าสนใจก็คือ 1 มะเร็งเต้านมตัดแล้วเนี่ยกระจายไปอีกข้างหนึ่งได้ไหม หลายท่านคงฟังแล้วก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเวลามันกระจายมันมักจะกระจายไป ในตำแหน่งอื่นไปปอดไปตับไปสมองอะไรเงี้ยใช่ไหมการกระจายไปอีกข้างหนึ่งพบได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาฟังกัน 2 มะเร็งเต้านมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นชนิดเดิมหรือเปล่า หลายท่าน คงยังไม่รู้นะว่ามะเร็งเต้านมจริงๆมันมีหลากหลายชนิดมาก มันเป็นชนิดเดิมหรือเปล่าและเกิดขึ้นอีกข้างหนึ่งได้ 3. มะเร็งเต้านมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นชนิดใหม่เลยหรือเปล่า หรือเป็นชนิดเดิมนะอย่างที่บอก 4. มะเร็งเต้านมกระจายมาที่ไตพบบ่อยมากน้อยแค่ไหน 5. เมื่อเป็นมะเร็งเต้านมแล้วด้านหนึ่ง จำเป็นจะต้องตัดอีกข้างหนึ่งเผื่อไว้เลยหรือเปล่า ท่านฟังแบบนี้เนี่ยท่านอาจจะรู้สึกเอ้ยหมออันที่หนึ่ง ก็ในเมื่อมันเป็นมะเร็งเต้านมเรามีเต้านมสองข้าง โอกาสที่มันจะเกิดเป็นมะเร็งอีกข้างหนึ่งก็ต้องมีสิ ตัดเผื่อเลยได้ไหม ฟังดูเหมือนบ้าระห่ำนะแต่มีคนคิดแบบนั้นเหมือนกันนะอ่ะ ก่อนอื่นอย่างที่บอกว่าเราจะต้องรู้จักชนิดของมะเร็งเต้านมก่อน เต้านมประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสองส่วนก็คือท่อน้ำนมกับต่อมน้ำนม คำถามถาม เล่นๆว่า ท่านคิดว่า มะเร็งเต้านมนั้นเป็นส่วนของท่อน้ำนมหรือต่อมน้ำนม อันใดพบบ่อยมากกว่ากัน ให้ทายนะติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบคือ ท่อน้ำนม แปลกไหมหลายท่านคิดว่าเฮ้ยมันก็ต้องเป็นต่อมน้ำนมสิไม่ใช่ มะเร็งของท่อน้ำนมเนี่ยที่เป็นวงกลมด้านบนเนี่ย พบบ่อยกว่า โดยถ้าสมมุติว่าเราพบเร็วก่อนที่มันจะกระจายเนี่ยเราจะเรียกว่า DCIS Ductal Carcinoma in situ แต่ถ้ามันกระจายออกจากท่อไปแล้วเราจะเรียกว่า Invasive Ductal Carcinoma ซึ่งนั่นก็คือท่านจะคำพบก้อนพบนู่นพบนี่พบนั่น นะแต่ถ้าสมมติเป็น DCIS คือมันอยู่ในท่อเนี่ย ท่านทำแมมโมแกรมเนี่ยท่านอาจจะเจอว่ามันมี calcify ไปเกาะ ไออย่างนั้นน่ะ มักจะรักษาแล้วก็ได้ผลดีเลย ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่พบบ่อยรองลงมาก็คือ มะเร็งของต่อมน้ำนมนะฮะมะเร็งของต่อมน้ำนมเขาเรียกว่า lobular carcinoma in situ ก็คือเหมือนกันก็คือถ้ามันยังอยู่ในต่อม เราก็จะเรียกว่า in situ แต่ถ้ามันกระจายออกไปนอกต่อมแล้วเราก็จะเรียกว่า invasive lobular carcinoma นะ ทั้งสองอย่างเนี้ย รวมๆกันนะ พบมากกว่า 90% โดยเขาบอกว่าพบกลุ่ม invasive ductal carcinoma กับ ductal carcinoma in situ รวมๆกันแล้วประมาณ 77% และ อย่างที่บอกถ้าท่านพบว่าตอนที่มันพบตั้งแต่แรกๆการรักษาก็ค่อนข้างดีตอบสนองการรักษาก็ดีมักจะหายเป็นปกติ แต่ถ้าท่านพบระยะที่มันเริ่มกระจายตัวออกไปข้างนอกแล้ว อัตรา การรักษามันก็จะลดลงแต่มันก็อยู่ในระดับ 80-90% นะ 80-90% นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีมะเร็งบางชนิดนะที่ชื่อว่า metaplastic carcinoma เนี่ยที่พบน้อยมากๆ 0.05 ตรงบริเวณศีรษะหมอเนี่ย เมื่อพบแล้วอัตราการรอดชีวิตจะมีแค่ 50% เพราะนั้นมันก็น่าสนใจว่าเอ๊ะ มะเร็งที่คุณหญิงจุฬาลักษณ์พบ ในครั้งที่2เนี่ยมันเป็นมะเร็งชนิดเดิมหรือเปล่าถ้าเป็นมะเร็งชนิดเดิมมันก็น่าจะรักษาหายสิหรือว่าระยะการพบมันเป็นระยะที่กระจายไปแล้ว แล้วทำไม มันถึงตรวจไม่พบตั้งแต่ต้นมันมีข้อน่าสังเกตนะเดี๋ยวต้องมาดูกัน เราจะโชคร้ายแค่ไหนที่เป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างอันที่หนึ่งก่อน เขาบอกว่า โอกาสในการเกิดมะเร็งเต้านมทั้งสองข้าง ในช่วงชีวิตของท่านนะในช่วงชีวิตของท่านนะนั่นหมายความว่า ท่านอาจจะตรวจพบพร้อมกันเลย ทั้งสองข้าง ในวิสิตแรกก็เป็นไปได้ หรือท่านอาจจะตรวจพบ มะเร็งเต้านมรักษาไปจนหายแล้ว และเกิดมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่ง ก็ได้สมมติผ่านไป10ปีเหมือนกรณีคุณหญิงเนี่ยมันพบได้ประมาณ 2-12% คือพบได้น้อยอันนี้คือ ในช่วงชีวิตทั้งหมดนะ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าท่านตรวจเจอมะเร็งครั้งแรกในตอนอายุน้อย โอกาสที่ท่านจะตรวจเจอมะเร็ง ในเต้านมฝั่งตรงข้ามเมื่อท่านอายุมากขึ้นก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะเพราะมันมีช่วงเวลาให้เกิด เข้าใจใช่ป่ะ โดยเขาบอกว่า ความเสี่ยงในการพบที่เป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างมันก็ขึ้นอยู่กับ ประวัติครอบครัวด้วยหรือคุณมียีนที่ชื่อว่า BRCA1 หรือ BRCA2 คุณก็อาจจะมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างมากกว่าคนอื่นใช่ไหม อันที่สองอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดในอายุน้อยคุณตรวจพบตั้งแต่อายุ 20 ไปปลาย โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งในตอนอายุ 40 50 60 ก็มีนะ เพราะนั้นตรงนี้อย่างที่บอกว่ารักษาตัดไปแล้วข้างหนึ่งไม่ใช่ว่าบอกว่าท่านหายแล้วนะ ท่านยังมีโอกาสเกิด ดังนั้นจะต้องหมั่นตรวจรักษา และอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ถ้าท่านเป็นมะเร็งชนิดที่ชื่อว่า lobular breast cancer นะเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่หมอพูดว่า มะเร็งเกิดในท่อกับมะเร็งเกิดที่ต่อม คนที่เป็นมะเร็งเกิดที่ต่อม มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งที่เต้านมทั้งสองข้างสูงกว่ามะเร็งที่เกิดในท่อน้ำนม อะไรนะตรงนี้สำคัญนะ คราวนี้มาพูดถึงอย่างที่พูดไปตอนต้นที่ว่าเฮ้ย การที่พบมะเร็งเต้านมสองข้างพร้อมๆกันใน visit แรกก็คือ พอหมอเขาทำแมมโมแกรมข้างหนึ่งไปแล้วบอกเอ้ยสงสัยเป็นมะเร็งเต้านมเขาก็ทำสองข้างนะเวลาทำแมมโมแกรมมันทำสองข้างแล้ว ปรากฏว่า โอกาสพบนั้นอ่ะเขาเรียกว่า synchronous bilateral เนี่ย นะประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 2-5% พบในช่วงอย่างที่บอกว่า0 ถึง 12 เดือนดีกว่าหมอใช้คำว่า0 ถึง 12 เดือนเนี่ยเป็น synchronous คือตรวจแล้วก็พบพร้อมๆกันเลยระหว่างรักษามะเร็งเต้านมด้านหนึ่งอยู่เป็นมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งในช่วง1ปีแรก พบประมาณ 2-5% คราวนี้ มาพูดว่า LCIS ไหมมะเร็งในท่อกับมะเร็งที่ มะเร็งในท่อ DCIS กับมะเร็งที่ต่อม มะเร็งที่ต่อมอย่างที่บอกว่า มันตรวจพบได้ค่อนข้างยาก ทำแมมโมแกรมเนี่ย มันไม่ได้เห็นเป็น calcify นะ และอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นมะเร็งชนิดนี้โอกาสที่จะเป็นมะเร็งสองข้าง ก็มักจะค่อนข้างพบเยอะกว่า และ การที่จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตก็ค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่า สมมติเราตัดเต้านมไปแล้วข้างหนึ่ง และถ้าสมมติเข้าเต้านมอีกข้างหนึ่งเป็นคนละชนิดมันไม่ได้มาด้วยก้อนมันไม่ได้มาด้วยปวดบวมแดงร้อน มันอาจจะทำให้เรามิสไปก็คือพลาดไปว่าเอ้ย มันจะเป็นอีกข้างหนึ่งหรอทำให้มะเร็งนั้นกระจายเข้าไปในส่วนอื่นๆของร่างกายก็คือกว่าจะพบก็คือเป็นระยะที่4ไปแล้ว อันนี้คือพูดให้ฟังก่อนนะว่าชนิดมันอาจจะเปลี่ยนไป ก็เลยทำให้ เราพลาดไปว่าเอ้ย2เราอาจจะพลาดเพราะเราคิดว่าเฮ้ย มันเป็นแล้วข้างหนึ่งโอกาสที่จะเป็นอีกข้างหนึ่งมันน้อยนี่ 2-12% เราคงไม่โชคร้ายหรอก ก็อาจจะทำให้เราพลาดไปเหมือนกัน เพราะนั้นท่านใดที่เป็นมะเร็งเต้านมไปแล้วเนี่ย ท่าน ต้องระมัดระวังตัวนะเพราะถือว่าท่านมีโอกาสที่จะ ยังเป็นอีกข้างหนึ่งอยู่ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะฟังต่อ DCIS ก็คือมะเร็งในท่อน้ำนมเนี่ยมันมีโอกาสเป็นมะเร็งนะมากกว่า LCIS เพราะนั้นบางทีเนี่ย เวลาหมอเขาตรวจเจอโดยบังเอิญว่าเอ้ยหรือ จิ้มเอาเนื้อไปตรวจแล้วบอกว่าท่านเป็น LCIS เนี่ยเป็นมะเร็งที่ต่อมเนี่ยหมอเขาจะบอกว่าเอ้ย ดูอาการไปก่อนก็ได้ observe ไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรีบตัด ท่านจะสบายใจไหม <laughs> แต่มันเป็นความจริงนะเพราะเขาบอกว่าโอกาสมันเกิดเป็นมะเร็งน้อยนะ 1% per year นะแต่ ภายใน 20 ปีเป็นแน่ 15-20% ใช่ไหมถ้า 1% per year 20 ปีผ่านไป ก็เกิดเป็นโอกาสเป็น 20% ก็สูงขึ้นมา แต่เขาบอกว่า LCIS อ่ะ observe ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเป็น DCIS เขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ย 50% นะ และต้องเป็นมะเร็งแน่นอนเนี่ยภายใน 10 ปีถึง 18 ปี เพราะฉะนั้น DCIS ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไรที่หมอเขาจะรักษาเลย แต่ LCIS เนี่ย แม้ว่า โอกาสมันจะเป็นมะเร็งน้อยกว่าแต่พอมันเป็นมะเร็งแล้วอ่ะมันดุกว่านะ ท่านก็ต้องเลือก จะรักษาเลยไหมหรือจะ observe ทำแมมโมแกรมไปเรื่อยๆคอยคลำเต้าไปคลำเต้านมไปเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอบอกว่าท่านมีเชื้อเอาง่ายๆท่านมีเชื้ออยู่ ส่วนใหญ่คนไข้จิตตกมีภาวะกังวลเครียด มักจะ ขอให้หมอเนี่ยเอาก้อนในส่วนนั้นออกแต่การเอาก้อนออกเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปตัดทั้งเต้านมนะการรักษาเดี๋ยวนี้ เขารักษาบางทีก็ตัดเอาเฉพาะ ก้อนออก โดยเก็บเนื้อเต้านม ในส่วนใหญ่ไว้ แต่ก็มีเพื่อนหมอเคยมาปรึกษานะ ตัดไปแล้วส่องกล้องตรวจยังเจออีก หมอตัดอยู่ 3-4 รอบเลย กว่าจะหมดเต้านมมันก็ดูผิดรูปไปใช่ไหมตัดไปครั้งหนึ่งมันก็ดูผิดรูปแล้วล่ะยิ่งท่านมุดท่านมีเนื้อนมน้อยๆอ่ะตัดไป 4-5 รอบกว่าจะฟรีอย่างเงี้ยท่านสู้ตัดไปเลยทั้งหมดแล้วเสริมใหม่ดีกว่าไหม อันนี้เป็นข้อคิดนะ อ่ะ เมื่อกี้นี้อย่างที่บอกว่า LCIS ที่บอกว่ามันดุกว่าเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิด2ข้างมันก็ยังเกิดแค่ 2% ใช่ไหมดังนั้นอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดทั้งสองข้างแต่โอกาสเกิดน้อย 2-12% นะ การกระจาย ที่ไปสัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่บอกว่ามันลามมาไต โดยปกติมะเร็งเต้านมไม่ไปไตนะท่าน มะเร็งเต้านมจะไปไหนบ้าง จะไปกระดูก บางทีมันแฝงตัวไปตาม เขาเรียกว่ากระดูกซี่โครง แล้ววิ่งไปที่กระดูกสันหลังผ่านไป10 ปีท่านปวดหลังคิดว่าท่านเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าเป็นเนื้อมะเร็งเนี่ยมันไปเกาะอยู่ที่กระดูกสันหลังไม่พบบ่อย ไปปอด นะเห็นไหมเต้านมอยู่ข้างบนใช่ไหมด้านล่างก็เป็นปอด ไปตับแล้วก็ไปสมอง แต่พบที่ไปไต มีไหม ใดๆในโลกล้วนไม่ 100% นะท่าน การเกิดมะเร็งเต้านมในการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วกระจายไปไตพบได้ แต่เขาใช้คำว่า very rare พบน้อยมากๆ ถึงขนาดเป็น case report เลย เคสนี้คล้ายๆกันคือเป็นมะเร็งเต้านม ตอนอายุ30 ตัดเต้านมด้านซ้ายไปแล้ว อยู่ดีมาตรวจพบตอนอายุ 33 เป็นมะเร็งเต้านมกระจายไปที่ไต นะ โดยสรุปการเป็นมะเร็งครั้งที่2หรือเป็นมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งนั้นเกิดได้ แต่ไม่ใช่ว่ามะเร็งด้านหนึ่งลามไปข้างหนึ่งนะมันเหมือนเกิดขึ้นมาใหม่เลยเข้าใจนะไม่ได้ลามไปแต่เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ การเกิดอาจจะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็คือเป็นอีกชนิดหนึ่งได้ ทำให้ผู้ป่วยนั้นไม่ได้สังเกต ทำให้มะเร็งกระจายไปทั่วร่างกาย การกระจายไปโดยปกติไปที่ปอดไปที่ตับไปที่ กระดูกสันหลังไปที่สมองได้ ไปที่ไตค่อนข้างน้อยแต่พบได้แม้จะพบน้อยนะดังนั้น หมอจึง คาดว่านะ มะเร็งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นมะเร็งชนิด คนละชนิดกับชนิดแรกนะครับในเคสของคุณหญิงจุฬาลักษณ์นะ การเป็นมะเร็งเต้านมข้างหนึ่งไปแล้ว ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปตัดอีกข้างหนึ่งเผื่อไว้ นะ แต่ให้มันตรวจสอบเพราะ เมื่อท่านอายุมากขึ้น โอกาสเป็นมะเร็งเต้านมก็จะสูงขึ้นตามกราฟ ไม่ใช่ว่าเมื่อท่านอายุ50แล้วเนี่ย โอกาสเป็นมะเร็งเต้านมท่านจะลดลงนะ กลับสูงขึ้นนะ อายุ70เนี่ยยิ่งพบเยอะเลยเพราะอะไร เพราะเซลล์ในร่างกายมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเซลล์มันก็จดจำการแบ่งตัวผิดปกติไปก็กลายเป็นมะเร็งได้นะครับนะ การเป็นอย่างที่พูดว่าการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย สมมุติว่าท่านมีตัดไปแล้วข้างหนึ่ง ท่าน จะตัดอีกข้างหนึ่งไหมเผื่อ ที่หมอพูดไปตอนต้นว่ามีนะมีบางคนตัดเผื่อ ยกตัวอย่างเคสแองเจลิน่าโจอี้เนี่ยเขาตรวจพบว่าเขามียีน BRCA1 ครอบครัวเขาเนี่ย ยายแม่ตายด้วยมะเร็งทั้งเต้านมมะเร็ง รังไข่ เขาตัดสินใจ ตัดเต้านมทิ้งแต่วิธีการตัดของเขาเนี่ยเขาใช้ก็เรียกว่า nipple and skin sparing ก็คือขวานเอาเฉพาะต่อมกับเนื้อ ท่อน้ำนมออก เหลือผิวหนังกับหัวนมเอาไว้ แล้วก็ทำการเสริมหน้าอกไป เขาก็จะรู้สึกสบายใจแล้วว่าเขาไม่ต้องมากังวลว่าในอนาคตเขาจะเป็นหรือไม่เป็น ยังไม่จบ คลิปหน้าเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับ รายการ Documentary ใน Netflix ที่ชื่อว่า Take Your Pill มันเป็นตอนที่ชื่อว่า Xanax นะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยมีความเครียดขึ้นเยอะ บ้านใครมี Xanax อยู่ที่บ้านบ้าง ถ้ามีหรือเคยกินมาฟังในสิ่งที่หมอกำลังจะพูดในครั้งหน้านะ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ